ผัดคะน้าใส่หมูเจ้า ทุกคนเจ้า คะน้านะคะ ถือว่าเป๋นผักตี้ว่ามีแคลเซียมเนี่ยค่ะ ค่อนข้างจะสูงเลยนะเจ้า เทียบเท่ากับนมประมาณหนึ่งแก้วเลยนะคะ คะน้า 100 กรัมเนี่ย เท่ากับนมประมาณหนึ่งแก้วเลย หื้อแคลเซียมถึง 245 มิลลิกรัมเลยนะเจ้า แคลเซียมเนี่ยค่ะ ถือว่าเป๋นแร่ธาตุตี้ว่ามีความสำคัญกับกระดูกและฟัน และก๋านทำงานของร่างก๋ายของเฮาค่อนข้างจะเยอะเลยนะเจ้า ถ้าใผตี้ว่ากระดูกบ่แข็งแรง ฟันบ่ค่อยดีเนี่ย อาจจะต้องผ่อแล้วว่าคุณได้ฮับปริมาณของแคลเซียมแต่ละวันเนี่ยเพียงพอหรือยังนะเจ้า ใผอยากฮู้ว่าในแต่ละวันในแต่ละช่วงวัยต้องฮับแคลเซียมอยู่ตี้ว่าประมาณเต้าหื้อ พิมพ์ว่าอยากฮู้ใต้คลิปนี้นะเจ้า แล้วข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมจะมาอู้หื้อฟัง